เราพร้อมจะสายสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเพื่อก้าวความขัดแย้ง
ผู้ใหญ่ทำอะไรกันอยู่
ถ้ามีการ set up ขึ้นหรือการจงใจวางแผนให้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้นจะต้องมีผลประโยชน์ทางการเมืองอยู่เบื้องหลังแน่นอนคนที่ set up ขึ้นและพาสถานการณ์ให้ก้าว ข้ามเลยการด่าทอเลยการวิพากษ์วิจารณ์ตะโกนว่ากันเนี่ยไปสู่การทำร้ายร่างกายกันนั้นเนี่ย น่าจะเป็นคนที่หวังสถานการณ์ให้เกิดการเมืองสองขั้วขึ้น สถานการณ์นี้เกิดขึ้น โดยการ ลักษณะเป็นเหตุเฉพาะหน้า จริง 100% ใช่หรือไม่ เอาละครับท่านทั้งหลายครับ ถ้าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เราก็มองเจตนาดีของกลุ่มกิจกรรมทางการเมืองตะวันและแบม และเครือข่ายของเขาเนี่ยเขาก็มาโดยสุจริตใจอยากจะมา แสดงออก ซึ่ง แนวทางทางการเมืองของกลุ่มเขาเหมือนที่เขาไปทำกับพรรคเพื่อไทยเหมือนที่เขาไปทำกับพรรคก้าวไกลถ้าเรามองอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นการมาโดยสุจริตใจ แต่ถ้าถามว่า กลุ่มกิจกรรมเนี่ยคาดการได้ไหม ว่าจะมีการต่อต้าน ผมก็บอกว่าในใจลึกๆก็คงคิด ว่า อาจจะไม่ได้รับการต้อนรับ อย่างอบอุ่นเหมือนอย่างไปพรรคก้าวไกล อาจจะได้รับการต้อนรับขับสู้เหมือนหรือเท่าๆกันกับที่กลุ่มกิจกรรมนี้ไปพรรคเพื่อไทยนั่นคือ ให้ทำกิจกรรมได้ แต่ ยังไม่พูดคุยจนกว่า กิจกรรมการปราศัยบนเวทีทางการเมืองจะเสร็จสิ้น นี่ผมประเมินว่า น้องๆที่เขาไปทำกิจกรรมทางการเมืองเขาคงประมาณและประเมินสถานการณ์แค่นี้ นั่นคืออาจจะได้รับการต้อนรับแบบเฉยชา เหมือนกับที่ไปพรรคเพื่อไทยแต่ ไม่ได้ขัดขวาง ดังนั้นการเดินหน้าไปอย่างนี้ ก็ถือว่า เป็นการทำกิจกรรมที่สมเหตุสมผลทางการเมืองไม่ได้ผิดกาลเทศะไม่ได้ผิดเวลา ไม่ถูกเวลาตามที่นายสกลทีได้แสดงความคิดเห็นไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนในสังคมครับ คนในสังคมไทยตอนนี้ต้องบอกว่ายังขาด ซึ่งวุฒิภาวะ นั่นหมายถึงว่าไม่ใจใหญ่เพียงพอที่จะมองคนเห็นต่างจากเราเนี่ย เป็นเพียงคนที่คิดไม่เหมือนกัน กลายกลับเป็นว่า วุฒิภาวะของคนในสังคมโดยเฉพาะคนที่จะเลือกพรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ยมอง คนที่มีความคิดต่างทางการเมืองกับตัวเอง ไม่ใช่แค่คนคิดต่าง มองเป็นศัตรูทางการเมือง มองเป็นฝ่ายตรงข้ามและเป็นคู่ขัดแย้งสุดท้ายก็จะนำไปสู่การแตกหักโดยการปะทะกัน นี่ยังคิดอย่างนี้อยู่ครับเห็นได้จากปฏิกิริยาของฝ่ายรักษาความปลอดภัยหรือกาดและปฏิกิริยามวลชนโดยเฉพาะพวกวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยต้องการจะปะทะเหลือเกิน ทั้งที่กลุ่มเหล่านี้ก็เป็นเด็กและส่วนใหญ่ 70% ของกลุ่มนี้ก็เป็นผู้หญิง ดังนั้น การประเมินสถานการณ์และการประมาณสถานการณ์ของฝั่งที่ดูแลการปราศัยของพรรคพลังประชารัฐนั้นผมบอกว่าขาดวุฒิภาวะ ขาดวุฒิภาวะมาก เพราะเรื่องราวไม่จำเป็นจะต้องไปถึงขนาดที่ออกมาอย่างที่เห็นในภาพในสื่อมวลชนเลย ไม่จำเป็นครับเพราะมันเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองปกติมาแล้วก็แสดงความคิดเห็นจัดกิจกรรมทางการเมืองไป ถ้าไม่สามารถเข้าใกล้เวทีได้ก็ควรมีเวทีหรือมีสถานที่ ที่ใกล้ๆให้เขาได้แสดง สิทธิเสรีภาพ แสดงความคิดเห็นทางการเมืองของเขา ก็ทำอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาครับไม่เห็นจะต้องลุมปะทะกันไม่ต้องเห็นกุ้มรุมกันก็ไปฉุดกระชากลากถู ต่อยกันหรือรุมกระทืบกัน ไม่จำเป็นเลยท่านทั้งหลายครับ นั่นคือการขาดวุฒิภาวะ โดยเฉพาะฝั่งของคนดูแลเรื่องการปราศัยของพรรคพลังประชารัฐควรถูกตำหนิมากที่สุด และ สิ่งที่สำคัญก็คือไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ของมวลชนโดยเฉพาะมวลชนวัยรุ่นไว้ได้ นี่ คนที่จะต้องรับผิดชอบ ในสถานการณ์นี้เต็มๆก็คือ ฝั่งของพรรคพลังประชารัฐ มันก็ถูกต้องครับที่สกลทีเขาจะต้องบอกว่า หากน้องๆกลุ่มตะวันแบมนี่คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย เขาก็พร้อมไม่ได้ไปขัดขวางหรือปิดกั้นที่จะให้ไปแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ ว่าควรให้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีเพื่อ ที่จะทำเรื่องนี้ให้เป็นบรรทัดฐาน ใครไปต่อยเขาใครไปเตะเขาใครไปรุมกระทืบเขา ก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ นี่ผมเห็นด้วย แต่ในอีกทางหนึ่ง ท่านทั้งหลายครับ ในอีกทางหนึ่งหากเรื่องนี้ มีการ วางแผน เพื่อจะสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้น ภาษาที่วัยรุ่น ชอบใช้กันก็คือ set up ขึ้น ถ้ามีการ set up ขึ้นหรือการจงใจวางแผนให้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้น แน่นอนที่สุดครับจะต้องมีผลประโยชน์ทางการเมืองอยู่เบื้องหลังแน่นอน ผลประโยชน์ทางการเมืองที่อยู่เบื้องหลังก็จะมีคนได้ผลประโยชน์ทางการเมืองอยู่เพียงแค่2พรรคการเมือง นี่ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาครับ ท่านทั้งหลายครับ การ set up นั่นก็คือการประเมินหรือประมาณสถานการณ์ว่า ถ้า กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง ตะวันกับแบมเนี่ยที่เคลื่อนไหวเรื่อง112เนี่ย ได้ไปที่พรรคการเมืองหรือเวทีปราศัยของพรรคการเมือง ที่อยู่ในแนวอนุรักษ์นิยม แล้วเกิดเหตุ ของการปะทะกันนั้นเนี่ย แน่นอนที่สุดครับ คนที่จะ set up การ ปะทะกัน จะต้องไม่ใช่ กลุ่มทำกิจกรรมทางการเมือง คือกลุ่มตะวันกับแบม แน่นอนเพราะไม่มีประโยชน์ครับ แต่ ถ้าประมาณว่าหรือประเมินสถานการณ์ว่า ไปแล้วมันจะเกิดการด่าทอกันเกิดเหตุวุ่นวายเล็กน้อย กลุ่ม ตะวันกับแบมอาจจะประเมินและประมาณสถานการณ์อย่างนี้ได้ แต่คงไม่สามารถที่จะ คิดไปถึงว่า เหตุการณ์มันจะล่วงเลยหรือมันมากกว่าการด่าทอกัน นี่ไงครับการประเมินของน้องๆเขาประเมินได้แค่นี้ล่ะ แค่การด่าทอแค่การแสดงความคิดเห็นหรือตะโกนใส่กันแค่นั้น เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้น ที่น้องเขากลุ่มหนึ่งเขาไปที่ คลองเตยที่เขาฉายหนังกลางแปลงอยู่ แล้วไปชูป้ายหรือจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ112นั่นคนมากมายนะครับ คนมากมายมาอยู่ ในบริเวณนั้นน้องผู้หญิงคนนี้ก็เข้าไปแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการด่า การตะโกนต่อว่ากัน และ สิ้นสุดก็มีอยู่เพียงแค่นั้น คนไม่พอใจก็ตะโกนว่าตะโกนด่า มีการตอบโต้กันทั้งสองฝั่ง และสุดท้าย น้องก็หยุดการทำกิจกรรมเพราะไม่ได้รับความร่วมมือ จาก คนที่มาดูหนังกลางแปลง ที่ตลาดคลองเตย นี่เราต้องเอาเหตุการณ์มาเปรียบเทียบ เมื่อเหตุการณ์ในอดีตเกิดขึ้นอย่างนี้ นักกิจกรรมทางการเมืองเขาก็ประเมินออกแค่นี้แหละครับ คงไม่มีใครคิดว่า ไปแล้ว มันจะต้องไปตีกันนะ เพราะถ้าไปแล้วตีกันเนี่ยมันเจ็บตัวนะครับ คนไม่ถูกตีนี่ไม่รู้หรอก คนไม่ถูกกระทืบนี่ก็ไม่รู้หรอกมันเจ็บขนาดไหน คนที่ไม่เคยถูกชก ไม่เคยถูกกระชากผม ไม่เคยถูกตบไม่รู้นะครับว่ามันเจ็บนะ ดังนั้น นักกิจกรรมเนี่ยก็คงไม่อยากเจ็บตัวละครับ ไม่มีใครอยากโดนตบ ไม่มีใครอยากถูกกระชากผมอย่างแรง ไม่มีใครอยากถูกเตะถูกต่อยถูกกระทืบแต่ด่ากันนี่ด่าได้ นี่ผมก็ประมาณไว้นะครับพูดอย่างเป็นธรรมที่สุด ถ้าสมมติว่า น้องๆเขาอยากจะสร้าง สถานการณ์ทางการเมืองขึ้นเขาก็ประมาณสถานการณ์ไว้เพียงว่าไป แล้วด่ากันไปแล้วตะโกน ด่าทอแสดงความคิดเห็นทางการเมืองกันแค่นั้น แต่ท่านทั้งหลายครับ ถ้าหากอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งผมก็แน่ใจที่สุดครับ ว่าไม่ใช่ คนที่อยู่ กับพรรคพลังประชารัฐ เพราะ ถ้าหากคนที่อยู่กับพรรคพลังประชารัฐไปทำอย่างนี้ มีแต่เสียกับเสียนะครับ ไม่ได้ความชื่นชม ไม่ได้ คะแนน ใดๆมาเลยจากการกระทำเรื่องนี้ นี่ต้องบอกกันอย่างตรงไปตรงมาดังนั้นผมจึงมองลึกลงไปอีกว่า คนที่เซตอัพขึ้นและพาสถานการณ์ให้ก้าว ข้ามเลยการด่าทอเลยการวิพากษ์วิจารณ์ตะโกนว่ากันเนี่ยไปสู่การทำร้ายร่างกายกันนั้นเนี่ย น่าจะเป็นคนที่หวัง สถานการณ์ให้เกิดการเมืองสองขั้วขึ้น คำว่าเกิดการเมืองสองขั้วขึ้นนั้นเนี่ย มันก็คล้าย กับสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้ง เดือนมีนาคม 2562 นั่นคือเหตุการณ์ ฮ่องกงเอฟเฟกต์ ฮ่องกงเอฟเฟกต์ก็คือการจัดงานแต่งงาน ของ อุ๊งอิ๊งแพทองธารที่ไปจัดที่ฮ่องกง และภาพ ที่ออกมา ใน วันนั้นเนี่ย ก็เป็นภาพที่สร้างความไม่พอใจ ให้กับคนสองพวก พวกหนึ่งก็เทคะแนนให้กับพรรคพลังประชารัฐเลย นั่นคือขวาสุดโต่ง อีกพวกหนึ่งก็ซ้ายสุดโต่งก็เทคะแนนให้กับอนาคตใหม่เลย พรรคที่คะแนนหดหายไปก็มีอยู่สองพรรคแล้วครับก็คือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย นั่นจบเลยครับ นั่นคือคะแนน แยกออกไปเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ดังนั้นผม มั่นใจว่า คนที่ยั่วยุจนถึงขนาดว่าต้องมีการลงไม้ลงมือกันตีกันตบกันต่อยกันกระทืบกันนั้น ต้องเป็นคนหวัง ที่จะทำให้คะแนนมันเกิดเป็นความรู้สึกสองขั้ว ก็คือไปขวาสุด และก็ไปซ้ายสุด ท่านทั้งหลายครับ เพราะหลังจากเกิดสถานการณ์นี้ ตำบลกระสุนปืนตกไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นพลเอกประวิตรหรือลุงป้อม นี่ไม่ได้รู้อีโหนอีเหนกับเขาเลย ไปเป็นประธานสวดอภิธรรมศพ อยู่ที่สมุทรปราการ ในงาน สวดอภิธรรมศพคุณชนสวัสดิ์อัศวเหม พวกหนึ่งก็มาปราศัยย่อย ที่ สะพานพระราม 8เหตุการณ์ก็เกิดขึ้น เวลาไล่เลี่ยกัน ท่านทั้งหลายครับ แล้วถ้าคะแนนมันสวิงกันไปสองขั้วมันจะไปไหนครับ ฝั่งซ้ายแน่นอนครับ คนก็ต้องเห็นชัดเจนต้องหยิบเอากรณีการแก้มาตรา112กฎหมายอาญามาตรา112ว่าด้วยการหมิ่นประมาท หรือการแสดงความอาฆาตมาตร้าย ต่อพระมหากษัตริย์และ องค์รัชทายาท คนที่คิดอย่างนี้ ว่าไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้ และถูกทำร้ายเนี่ย ก็จะผนึกใจกัน แล้วก็จะไปทุ่มเทคะแนนเลือกพรรคการเมืองพรรคเดียว ที่มีเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าจะต้องแก้ กฎหมายอาญามาตรา 112 นั่นคือทุกคะแนนของคนที่เห็นด้วยในเรื่องนี้ จะเลือกไปที่พรรคก้าวไกล เพราะมันชัดเจนที่สุดครับพรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะต้องแก้ กฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเขาก็ทำมาอย่างชัดเจนครับไม่ได้มีลับลมคมใน ไปยื่นกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎร เอาร่างกฎหมายนั้นแจกจ่ายไปทั่วประเทศ ให้คนเห็น แล้วคะแนนพวกนี้นะครับ ก็จะไม่มีทางไปเลือกพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจะสูญเสียคะแนน เหล่านี้ โดยเฉพาะ First Vote 3,700,000 คนเนี่ย ที่มีแนวโน้มความคิดต้องการที่จะ ให้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้น เขาก็จะไปโหวต เลือกพรรคก้าวไกล 100% ครับ จะไม่มีแม้แต่คะแนนเดียวที่กระเด็นไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยครับ ไม่มีแม้แต่คะแนนเดียวที่จะกระเด็นไปที่พรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยก็ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนบอกว่าไม่แก้ กฎหมายอาญามาตรา 112 บอกว่า ไม่แก้แต่จะไปควบคุมการใช้ มาตรา 112 ไม่ให้การใช้มาตรา 112 เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง ซึ่ง ในสถานการณ์อย่างนี้ ก็ยากครับที่จะบอกว่าการใช้มาตรา 112 นั้นเป็นการใช้เพื่อ ใส่ร้ายหรือกลั่นแกล้งกันทางการเมือง ยังไม่ปรากฏ แต่เป็นการใช้ในการจัดการ ควบคุม การแสดงสิทธิเสรีภาพของคนที่คิดในเรื่องมาตรา 112 ไม่เหมือนกับคนที่มีอำนาจรัฐ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการใส่ร้ายทางการเมืองอย่างที่ตัวแทนพรรคเพื่อไทยเขาชี้แจง นี่จะต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังชัดเจนครับ ดังนั้นเหตุการณ์เมื่อวานนี้มันจึงสร้างความรู้สึก ของสองขั้วขึ้นอย่างชัดเจนขั้วของการไม่เอาการสืบทอดอำนาจและเป็นขั้วที่คนคิดก้าวหน้า หรือคนเยาวชนคนรุ่นใหม่หนุ่มสาวทั้งหลายแหละนะครับ เขาจะเฮโลกันไป เลือกพรรคก้าวไกล นี่ต้องบอกกันอย่างตรงไปตรงมาครับ ว่า จบสถานการณ์นี้เริ่มต้นวันนี้และอาจจะมีสถานการณ์ต่อไปต่อไปนั้น ทุกคะแนน ที่เกิดขึ้น จากความรู้สึกเห็นด้วย กับการแก้มาตรา 112 และ ไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังทำร้าย นักกิจกรรมทางการเมือง อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นั้น ทุกคะแนนทุกความรู้สึก จะเท ไปที่พรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลจะได้ความนิยมได้คะแนนบริสุทธิ์จากคนที่มีความคิดเหล่านี้ซึ่งก็มีจำนวนมากในสังคมนะครับ แบบ 100% ไม่มีคะแนนเดียวไม่มีแม้แต่คะแนนเดียวกระเด็นไปที่พรรคเพื่อไทยนี่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วอีกฝั่งหนึ่งล่ะครับนั่นคือฝั่งซ้ายไปแล้ว คะแนนฝั่งซ้ายนี่เทไปพรรคก้าวไกลหมดละ แล้วฝั่งขวาล่ะครับ ฝั่งขวาก็ไปพลังประชา ประธานโทษฝั่งขวาก็ไปพลเอกประยุทธ์ไงครับ ไม่ไปพลังประชารัฐ เพราะพลังประชารัฐนั้นก้าวข้าม ความขัดแย้ง แต่ภาพที่ปรากฏขึ้นก็คือ มวลชนและผู้รักษาความปลอดภัยของพรรคหรือกาดเนี่ยไปทำร้ายหรือไปรุมกระทืบ เด็กๆที่มาทำกิจกรรมทางการเมืองเกี่ยวกับมาตรา 112 แต่แทนที่ คนที่จะไปรุมกระทืบ จะได้รับความชื่นชมจากคนที่ไม่เห็นด้วย ในการแก้ไขมาตรา 112 ไม่มีเสียงชื่นชมไปที่พลเอกประวิตรครับ ไม่มีเสียงชื่นชม ไปที่พรรคพลังประชารัฐ แต่ความรู้สึกและคะแนนมันจะข้ามพรรคพลังประชารัฐ ข้ามพลเอกประวิตร ไปนู่นครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามันข้ามไปเลยครับ สถานการณ์นี้คนที่ได้ประโยชน์ทางการเมืองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงมีเพียงแค่หนึ่งพรรคก้าวไกลสอง พรรค รวมไทยสร้างชาติ ไม่มีพรรคการเมืองอื่นได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้